ดอกติ้วก็บานดอกจานบานทั่ว ท้องฟ้า
โอ้ย
สลัว
ยาย จะขึ้นไปยานั่นน่ะ
สุริยะแสงอ่ะมาเอาดอกติ้วไง
ตายพี่น้องเอ้ยดอกติ้วมางามแท้อันนี้นะ
สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ
ดอกติ้วหรือดอกซากุระ
ซากุระนี่แหละค่ะ
ซากุระเมืองลาวนะคะ
สีชมพูนะหญิง
เออดอกสีชมพูงามๆพี่น้องเอ้ยประมาณดูกะแบบเดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ โอ้ย
สวยจังเลย
แต่เจ้านี่สวยมากค่ะ แต่ว่ามีชะนีตัวหนึ่งขึ้นไปข้างบน
ดอกติ้วกับคนอีหยังงามกว่ากัน
ดอกติ้วค่ะ ถามมาได้เนาะ
คนก็งามอยู่เด้
บ่ได้มีหม่องงามเลย
โอ้ยอยากติ้วสิบ่ติด
โอ้ย บอออกค่ะบอ
สวยจังเลยอ่ะ
ลงมาอียายจะขึ้นไปอย่างเดียวนี่นะ
ฉันอยากเอาไปไว้อยู่หน้าบ้านฉันเด้ต้นแบบ
โอ้เนาะแทนต้นต่ำๆคือสิงามอยู่เนาะเฮ้ย พวกปุ่มปุอยู่เนาะอ่ะโยนลงมาโยนลงมาเบิ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวรับฉันด้วยนะ
เออเดี๋ยวนะดอกสวยมากเลยพี่น้องเอ้ยนั่นน่ะนะดอกสวยมากค่ะเอาลงมาเร็วๆโอ้ยจะขึ้นไปยังดอกอ๋ออ๋อ
ฉันเลยสิพาเธอมาหาขุดเบิ่งหน่อไม้นี่นะ
ไปหา
ฝนตกนะ
ไปหาเจาะเบิ่งหน่อไม้ปะเทื่อมันพอได้แกง
เอาละสิดึงฉันไว้ฉัน
แกงส้มที่แกงเพน
มันเพนละหญิง
นั่นแหละแต่ว่าพอดีเด้อนี่
ไว้แล้วมีแต่มาเบิ่งมันซื่อๆว่ามันออกบ่หน่อไม้กับหน่อไม้ไทบ้านนะคะ
ใบไม้กำลังโป่งพี่น้องเอ้ยมีบ่ละยายหาเบิ่งดู
มีนะเพราะว่ายัง
ฝนมันตกออกใหม่ๆ เสาะทำไมนี่ว่าตัวแตกตัวแตกโอ้ย
ปกติที่บ้านก็ตดวันละครั้งอ่ะ
โพดโพแต่งตัวผู้บักงามหนึ่ง
อ้าว
ฉันบ่ได้เก็บเสียงเลยโต๊ดก็เก็บเสียงนะกว่า
เดี๋ยวไปใช้ค่าเสียงนะให้โต๊ดใส่ไฮไว้บอกคะ
ปล่อยออกมาบาดผักแห้งแบบบ่ได้แองบ่ได้อายหมู่ยืน
ยัง ประมาณอาทิตย์หนึ่งเพราะว่าฝนมาหากระตกประมาณอาทิตย์หนึ่ง
โอ้ยเลยบ่ได้
ข่าวคราวเงียบหายไป 2-3 ปีนึกว่าไปได้ดี โอ้สิน้องมาหน่อไม้ มีเอฟซีบอกว่าให้ฮ้องอันสมศรี 1992
เออ ลองดูนะ
อันนี้สมศรีหาหน่อไม้ค่ะ โอ้ สีนี่เฮ้ยแหนงมัน
เออ
น้องมาขายตัว
ทอแม่อยู่นะ ให้พี่มาตามหาจนทั่ว
มาพบสภาพทูนหัว ขายตัวมั่วชายในบาร์ ต่อล่ะ
โอ้ เป็นเพียงนี้ใช่หรือแฟนเรา
สีไม่น่ามัวเมา
เป็นข้าวน้ำกามกะมา
ที่ต้องตะลึง คาดไม่ถึงว่าสีจะกล้า
ติดเบอร์เขียนคิ้วเขียนตา ในตู้กระจกติดแอร์
ไม่ได้อะ ไม่มีคุยแมงจีหล่อแล้วเนาะ
มันอยู่แถวอันไฮ่นาพู้นน่ะ มันมีอยู่แต่ว่าโตมันยังน้อยเธอ
มันยังเล็กอยู่เลย
เออ อะ พูดได้ก่อนนั่นเด้ เบิ่งดู
ก่อนนั้นยิ่งแล้วใหญ่ค่ะ
ใช่ไหม
ถ้าฉันเป็นไปได้ฉันจะถางทิ้งอยู่
เอาคือถางทิ้งไม่ยัง
ถางทิ้งแล้วก็หาต้นไม้กินหมากมาปลูก เดือน 6 มะม่วงมาปลูกแล้ว แล้วก็มาปลูก
โอ้ย ปะปะ
มา มา ไม่มีค่ะ ตรงนี้ทำไมมีแต่ขี้ไก่อะ ไก่มันนอน
ก็สิแม่นตัว
นี่ค่ะ จิหล่อกับประมาณ
เซ่ไปเลย
จักจั่นกับคือบ่นั่นเฮ้ย ไปหาบากตังไปยัง
ไป
หาบากตัง
ไปหาบากตังไว้ติดจักจั่นบ่เฮ้ย
เออ
ไป
เอาเฟืองให้วัวก่อนนะคะ
โอ้ย มามืดแต่ว่ากล้อง วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนแล้วพี่น้องเอ้ย ก็สิเลาะอยู่แถวเฮือนแถวซานนี่แหละค่ะ
กินค่ะ ไปเธอก็ไม่ได้กิน แต่ว่าหญ้าเขียวเหรอหญิง
เหม็นขี้วัวเด้
หน้าก็ยังขี้ไก่โป้
เหม็นจังเลย
หน้าขี้ไก่โป้นี่มาเหม็นขี้งัว
ขี้วัวทำไมมันเหม็นอย่างนี้อ่ะ
ไม่เหม็นเท่าที่เธอหรอก
<laughs> อีลอล่า เอาเด้อ เอา นึกว่าสิเฮาเพื่องมา ไปไปไป
กินไหมแมงกะจี้
มีเหรอ
เนี่ย ก็อยู่ในที่
ไม่เอาอะ ไม่เอาอ่ะ
เนี่ย
บ่
เอา
ฉันอยากกินแต่อันจุจี
ฉันจะขุดให้เนี่ย
แต่ว่ามีกว่า
เอาไปป่นกิน กินไหมคะ
เอามา เอามา มาป่นจ้ะ
แมงกุจีป่น เขาให้ก็ไปขุดอันแมงกุจีในขี้อันหมูนั่นยังกิน
มันมันได้เฮ้ย แต่ตอน ได้แล้วค่ะหนึ่งตัว
แมงกุจีตัวใหญ่นะคะ มันมีสองรู ครีมสองรู
ตัวใหญ่ๆกว่านี้อีกเลยเฮ้ย
เอออันมันจุจีเบา
เตี้ย เออ
อันนี้มันไม่ใช่
เจียวนี่บ่ได้มีเลยเด้อจีบ่าวเนาะหายากเลย
นะ พูน บ้านบ่าวชุมเบาสุกผมนี่บอกเขาจะไปคุดนะ
ไม่เห็นเนาะ
ไปเทื่อละ200-300ก้อน
แถวเฮาหรอบ่มีแล้ว
โคตรโค นี่ไง
ได้สองโตแล้วเอาไปป่นซะ
ใส่ขี้มันออกแล้วก็ป่น
ฉันบ่เคยกินป่นจุจี้จักเทื่อ
<laughs> ตอนนั่งหน่อยนะก็กินอยู่ แต่คู่มือนี้ไม่ได้กินแล้ว
เนาะฉันก็บ่เคยกินก็คั่วกินอันจุจี้น้อยนะ
มีแต่จุจีตัวน้อยนะเออ
ตัววายเขาเอิ้นจุจี้วายบ่เฮ้ยตัวน้อยๆนะเออกินอยู่อันนั้นนะ
แต่ช่วงนี้ทำไมมันไม่ค่อยมีอ่ะ
เออ
มันอีกประมาณเดือน6กูนะมันจังสิคอยมีคนจุจีกะ
เออ
ตอนนี้ยังบ่ทันเป็นค่ะ
เป็นแต่ว่ามันยังพาวมันกินบ่แซ่บ
มันยังไม่แข็ง
ให้มันแน่นๆมันๆน่ะ
มันยังไม่แข็งกระโดกเจเด มะพร้าวนะกาเป็นอยู่เมื่อปีเมื่อแรงค่ะ แต่ว่าเธอกับบ่ค่อยจับนะคะ
มะพร้าวน้ำหอมหรือมะพร้าวหยัง
ข้าวธรรมดาก็
มะพร้าวไฟบ่
แต่ว่านางบ่จับค่ะเป็นนั่นเป็นดกค่ะแต่ว่าบ่จับ มาน่ะแม่นางอันนั้นคือบ่มากินน้ำมู
ไป หาหยังกินตัวเฮากระดักเด้
สิกินอีหยัง
ฉันอยากกินส้ม
ไปกินส้มกับบักยมเลยเด้ค่ะไปก่อยแจ้วแล้วก็มากินค่ะ
ฉันไม่อยากกินแบบนั้น
กินนะคะฉันไม่กินของเปรี้ยว
ฉันอยากกินตับมันเลย
พวกนี้ฉันไม่ค่อยแพ้ท้องไปเอามาตำ
ฉันรู้สึกว่าฉันจะมาลงมาตับ
ยัง อยู่ในเฮือนน่ะแล้ว
ผู้ใด
มาเอาสัก
อามาโยมไปตาม
แต่ว่าฉันกินนะ
โอ้ย
กินด้วยนะเธอจะตามฉันจะตาม
โอ้ย บ้ามาขายตลาดอย่างนะ
ยาว ฮะ ข้าวโพดต้มเนี่ยถ้าต้มวะล่ะ
ต้มแล้วสุกแล้ว
เนี่ยไปคือจิมาถามขอข้าวโพดต้มนะเจ้า
ซื้อซอยเนี่ย
อ้าวอีเน่กูลืมกระเป๋าอยู่
<laughs>
แซ่บบ่ล่ะบักข้าวโพดเจ้านั่น
แซ่บหวาน
แซ่บแซ่
อายุนอกมันได้ซื้อแบบนี้
แซ่บซ้ำ แซ่บซ้ำผู้ขายอยู่บ่
เอา ถ้าเอาร้ายกันรถไหนยก
เอา
รถเท่าไหร่ล่ะ
3 ถุง 50
3 ถุง 50คุณจะกินหลายแท้อีนี่มึงมีเงินจักบาทในกระเป๋านะ
มีอยู่
เออ
เข้ามาพี่ติล่าจะไปขายอยู่นอกหัวบ่
บอยซื้อข้ามหัวนี่แหละ
เอาซื้อข้ามหัวไป
3 ถุง 50ข้าวโพดเหลืองข้าวโพดนี่ขาว
ปวดเรื่องไหม
เขาบ่มีอันขาวอ่ะ
อันข้าวเส้นหนาก่อนก่อนจะเสียวมา
ว่าอะไรเทื่อหนาบ่ได้มีเทื่อหนานะมีเทื่อนี้เทื่อเดียว ให้สามผูก
แม่น ไปจากเมื่อแหละซอยแหน่
ก็สามถุง 50
เหรอ
ตามตรง50เขาเจ้าซื้อตรงนึงก็20
เออ
บาท
มันจะคือวางกับดัก
เจ้าบ่เบิ่งให้เนาะ
แม่นจะบอกบ้านได้เจ้านะ
มันน่ะฟ้อง
เอาประคองขึ้นมาทางนี้
ข่อยเลาะทางนี้เด้
เหรอ เอามาได้ไหมอีดีเงิน
ข่อยเห็นเจ้าอยู่เจ้าไปลงตลาดซุมื้อบ่ตะกี้
บ่ได้ขอไปขายตลาด
บ่จะไปลงคลิป
ซื้อบักข้าวโพด FC นะก็ต้องออกซื้อค่ะ50 บาท3ถุงพี่น้องค่ะ
ขอบใจเด้อ
ขอบคุณเช่นกัน
คันบ่แม่น FC ก็บ่ซื้อบ่ อ๋อ
พูดว่าเพิ่นติดตามแล้วก็เลยซื้อ
<laughs>
ให้เจ้าขึ้นต้นดอกพร้าวเจ้าเมื่อยแห้งบ่
ว้ายอย่าว่ามานี่จะคืนเขาบังยมมาเอาบังยมให้นางอันนี้เดี๋ยวนี้ เอานะแม่บังยมนั่น
เออ
ร้ายก็ได้นี่ล้นกองถิ่มอยู่
เอามากินนะแม่
เออ นางเอา
เฮ้ยเอาถุง
มากูนางถือถุงมาพร้อม
ฉันอยาก
ตายหลอดตายเปื่อย
ปีนต้นมังยมอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เอามาง่ายๆเด้อเฮ้ยเอามาง่ายๆเดี๋ยวมันจังบ่สุมันจักสม พวกง่ายๆมัน
ขอบใจหลายๆเมื่อก่อน้
เจา
มีอยู่ในเงื่อนก็ว่าสิเอาก็ได้พอได้กินอยู่
เอาบอก ญาติว่ากินบักยมข่อยแล้วมันแซ่บ
อยู่บ้านนะพ้องไหนพ้องติ้วพ้องท่า
ท้องติ้ว
พ้องติ้วบ่
แบบบ่าวผู้ไทย
แม่
เออปลาผู้ไทยหามส้ม
สมหลาผู้หุ่งอยู่
มีส้มไหน
<laughs>
บ่ได้ส้มเบ้า
แม่
ล่างอยู่ เฮ้ยมันคือบ่อยากอันนะ
สิงอยู่บ้านบ่สิงน่ะ
ฮะ
สิง
จริงบ่ จริงกับพี่น้องกันกับก้อยนี่ละ
เจ๊
เออนางอยู่
จริงกัน
เหินบ่
เจ๊สิงนั่นแหละ
เออ
อยู่เหิน
นางอยู่เหินบ่
เป็นละบ่าวค่อย
เออเป็นละบ่าวหรือละสาว
ละสาวเว้าผิดโทษเว้าผิด
<laughs> ไหนเอ็ดเฟอร์อยู่ทุกวันนี้บ่
เราก็ให้ห้องให้นี่แล้วเนาะ
อ๋อ
เขาได้ใส่ได้จ่ายเหล่านั่นแหละ
เออยังอยู่กับโพนางนะบ่
แม่นพบบ้านเมืองคูนบ่
เออโพบ้านเมืองคูน
พัวบ้านนางพละ
เออบ้านเดียวกับพอล่าเลย บ้านเมืองคูนหรือบ้านไอ้นี่วะ บ้าน นางอยู่
มื้อเราก็จะไปลงคลิปยะ ไปจ้าไปควรติดบ่
ไปทุกวันอาทิตย์แหละ โอ้ย
โอ๊ย
ชะนี้ลงมาเลยจะขึ้นสูงไร
พออะไรได้จ้ะ
<laughs> เออพอแล้วจะเอาหลายหลายพอได้ต่ำพอ
เขาไปเฮ็ด YouTube อยู่ไม่เคยติดตาม
เฮ้ยเตรียมสิพากระต่ายบ่แหละทีนี้
บ่
เอ้า
ครับเจอ
ไปซะก่อน
จะกินหลาย
จ้า
จ้า เดี๋ยวฉันไปเอากระเป๋าก่อน
<laughs> นั่งลืมกระเป๋า
จ้า
ไปใส่ลืมหันโอ้ย ดีแต่ครับว่า
ผู้ใดเอิ้นบอกเดี๋ยวเห็นผู้ชายแล้วก็แล่นมาก
<laughs>
แล้ววะเนาะ ลืมกระเป๋า
เห็นผู้ชายแหละบ่เอากระเป๋า
เรื่องของเรื่องจะเอาเงินเธอซื้อ โอ้ย
ก็จ้า
ไป
บ่เป็นหยังค่ะ
อันนั้นไปตำบักยมกินค่ะ
ตำบักยมค่ะพี่น้องค่ะ อยากกินส้ม ฉันแพ้ท้องไปจักเธอ ไปแล้วจ้า <laughs> สวัสดีค่ะ คิ้วหยังเฮ้ย